ความสัมพันธ์ระหว่างคนเกิดวันพุธกลางคืนกับวันจันทร์ โดยทั่วไปถือเป็นคู่ที่ค่อนข้างดีและส่งเสริมซึ่งกันและกัน ลักษณะความสัมพันธ์ ส่งเสริมความสำเร็จ เป็นคู่ที่สามารถพากันไปสู่ความสำเร็จได้ โดยต่างฝ่ายต่างคอยเติมเต็มในส่วนที่ขาดให้กันและกัน ความมั่นคงและความเชื่อใจ พื้นฐานความสัมพันธ์มีความมั่นคง และมีความเชื่อใจกันอยู่เสมอ นิสัยที่เข้ากัน คนวันจันทร์มักมีนิสัยอ่อนโยน ช่างเอาใจใส่ และมีความคิดสร้างสรรค์ คนวันพุธกลางคืน ซึ่งมีราหูเป็นดาวประจำตัว มักมีนิสัยลึกลับ มีเสน่ห์ ชอบคิดลึก และมีความพลิกแพลงเก่ง ความแตกต่างนี้ทำให้เกิดความสมดุล คนวันจันทร์ที่อ่อนโยนสามารถช่วยเติมเต็มความนุ่มนวลให้กับคนวันพุธกลางคืนได้ ในขณะที่คนวันพุธกลางคืนก็อาจนำความตื่นเต้นและมุมมองใหม่ๆ มาสู่ความสัมพันธ์ ไม่ใช่คู่ศัตรู ตามการทำนายวันเกิดที่เป็นศัตรูกัน วันจันทร์ไม่ได้เป็นศัตรูกับวันพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนเป็นศัตรูกับวันอาทิตย์และวันพุธกลางวัน ข้อควรระวัง แม้จะมีความเข้ากันได้ดี แต่ในบางตำราทางโหราศาสตร์ อาจมีการกล่าวถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดาวจันทร์ วันจันทร์ และราหู พุธกลางคืน ว่าอาจมีบางช่วงเวลาที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์หรือความเข้าใจผิดกันได้บ้าง อย่างไรก็ตาม หากทั้งคู่มีความเข้าใจและปรับเข้าหากัน ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น โดยสรุปแล้ว ความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนกับวันจันทร์ มีแนวโน้มที่ดีและเกื้อหนุนกันเป็นอย่างมากครับ